เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ จริงๆมีคนอ่าขอให้ผม เล่นดันกิลให้ดูหน่อยพี่ โอเคครับ วันนี้ผมก็ หาเวลาว่างมาเล่นให้ดูเนาะ เวลาอัดคลิปนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่ก็จะ อ่าเล่นให้ดู ตอนนี้จะเป็นดันกิลของไร้สังกัดนะฮะ กลุ่มเป้าหมายเพิ่มความเสียหาย อ่าห้าเท่า ผู้สังหารไร้สังกัด ตัวละครที่เป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะ เพิ่มความเสียหายให้ศัตรูเมื่อโจมตีสีแดง นั่นก็คือถ้าเราเอาตัวละครโจมตีใกล้ไป นะฮะ ศัตรูจะเพิ่มความเสียหายเป็นสองเท่า แต่ในกรณีอิจิโกะม่วงเป็นตัวยกเว้นนะฮะ มันเป็นตัวที่ เล่นได้ทั้งใกล้และไกล นะ แต่ก็ไม่รู้ว่า ศัตรูมันเพิ่ม damage หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้ทั้งใกล้และไกลนะฮะสำหรับอิจิโกะม่วงตัวนี้ ไร้สังกัดนะฮะ ในบอสนี่ก็จะมีไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ที่มันอยู่กับอุราฮาระ แล้วก็ไอตัวนี้ อืม อุรุรุหรือเปล่าตัวนี้สีฟ้า งินพร้อมคิระแดง แล้วก็อิจิโกะส้มล่างควินซี่นะฮะ แล้วก็ มอนในด่านก็จะเป็นตัวไร้สังกัด จะเป็นมอนของเรลูกะ อ่ามีอะไรวะเนี่ย อ๋อเออไร้สังกัด มีดาบฆ่าวิญญาณมาด้วยฮะ โอเค ตัวที่ผมจะใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันดับแรกเลยการที่เราจะเลือกตัวนะ เราก็เลือกผู้สังหารไร้สังกัดก่อน แล้วก็ไอ้ท่าโจมตีสีน้ำเงินสีแดงเนี่ย จริงๆเราจำเอาก็ได้ มันมันไม่ยากเท่าไหร่อะตัวไหนโจมตี ไกลก็น้ำเงิน ใกล้ก็แดง แล้วมันก็จะมีตัวเฉพาะ เราก็น่าจะจำได้ฮะ ตัวเฉพาะคือ ตัวที่มันเล่นได้ทั้งใกล้และไกลฮะ อิชิดะ โจมตีใกล้ ตอนนี้คือมันให้เอาโจมตีไกล อิชิดะก็รู้สึกว่าจะเล่นได้นะ เพราะมันเหมือนกับโจมตีใกล้ไกลได้ฮะ แต่ถ้าถ้าแบบเอาให้ถูกนะ จะมีตัวนี้ ตัวนี้สีฟ้าเล่นได้ อ่า ตัวนี้ก็เล่นได้นะ อุราฮาระ เอาง่ายๆ ตัวที่มันโจมตีไกลอ่ะดีกว่า ซึ่งผมก็เลือกมาทั้งหมดสามตัวฮะ นั่นก็คืออิจิโกะม่วงตัวใหม่ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ชื่ออะไรวะ ตัวนี้แหละ ชื่ออะไรวะเนี่ย มันอยู่ในภาค โคลนวิญญาณหรือเปล่า เท่าที่จำ ได้นะ โดนวิญญาณน่าจะใช่ ตัวนี้อัพน้ำหอม ยี่สิบ เลยครับ แล้วก็ เอ ที เค เต็ม สิบ กับ เอ พี เต็ม สิบ ครับ ตัวนี้เป็นสาย เอส พี จริงๆควรอัพ Critical นะ แต่ว่าผมไปอัพ เอ ที เค คือแบบ มัน มันก็แล้วแต่คนอะ แต่จริงๆควรอัพ Critical นะ แต่ที่ผมไปอัพ เอ ที เค เพราะว่าผม ไม่ใช่สาย auto ไง ผมเลย ชอบตีแบบเพียวๆ มาสกิผมก็น้ำหอม ยี่สิบ ฮะ มีจิโกะที่ว่าเพิ่งได้ จึงน้ำหอมจึงแค่บวกสิบนะ เรียก เอ่อ เอาง่ายๆคือสามตัวเนี้ยสุดหมดเลย แต่อิจิโกะยังไม่สุดเท่าไหร่ แต่ก็ เอส พี เต็มนะฮะ เอส พี บวกสิบ เปิดช่อง เอส พี บวกสิบ ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อสู้แบบกิล ถ้าจะต้องอัพตัวไหนที่เป็นน้ำหอมเต็ม ยี่สิบ ผมแนะนำให้อัพตัวที่มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็ตัวอวยของเรา อืม อือหือ อือหือ ตีสองสามทีกลายเป็นงินแล้วฮะ อีกตัวนึงก็เป็นอิจิโกะควินซี่แล้วฮะ จะหมดแมปแล้วนั่นเองเอาง่ายๆ นะฮะ อิจิโกะควินซี่แล้วตอนนี้ ตายแล้วฮะ เวลาที่เหลืออยู่ สามสิบเก้า วินาที เวลาเต็มมันเท่าไหร่วะ สี่สิบห้า หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งฮะ ใครจะชวนผมเข้ากิลด์ ชวนได้เลยนะ เพราะว่า กิลด์ผมอะเหมือนกับมีผมเล่นอยู่คนเดียวเอง <laughs> แล้วก็คนอื่นก็แบบเล่นน้อยๆนิดๆ บางคนก็ไม่ได้เล่นนะ ผมดันกิลด์จบได้ทุก quest ครับ แน่นอน โอเค ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ